ถ้ามีโอไม่กินข้าวต้มเหรอถึงที่
กินบ้างข้าวต้มเอาไหม
ครับ
ไหนอ่ะ อ่ะ กินหน่อยๆก่อนลองท้องก่อน อ่ะ
ได้แล้ว
เอาพี่มีโอเดี๋ยวตกนะ พี่มีโอเดี๋ยวตกนะ ป้าจะนั่งตรงนี้ ป้าเอาช้อนยาวให้ด้วย
กินข้าวต้ม
<laughs> เดี๋ยวพาไปทำบุญกัน สิ่งที่เราไปเห็น
อ่ะมีโอนี่ของมีโอ
โอเคครับ
ให้พ่อเขียน
ไม่มันแบบน่าจะเหมือนประเทศเมียนมาใช่ไหม น่ากินจังเลย
อร่อยด้วย
ที่ร้านเนี่ย ก็จะมีลูกค้าด้วย อร่อยจัง
เสียวเว้ย
อืม
อร่อยใช่ไหม แม่หมดแล้วหน้าตากู โอ้
เขาไม่มีญาติ
ไม่มีญาติหรอก